ครับผมวันนี้มีตัวสองดอกทองมารีวิวนะครับผม กำลังจะสามดอกหนึ่งจุดครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แข่งทั้งหมดนะครับสถิติการลบนะครับลบลบหนึ่งหมื่นนะครับตัวนี้ คิวเดสนะครับแสนเก้าพันนะครับกับเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับตัวนี้ headshot สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มี point ในตัวอยู่หกแสนครับตัวนี้มาดูอาวุธครับ อาวุธนะครับหลักๆนี่ อาร์คฟิตครบหมดนะครับ มีอาร์คทองอยู่สิบสี่วันนะครับยังไม่เปิดครับ มีอาร์คถาวรครับ มีอาร์คแดงอยู่สามสิบวันครับยังไม่เปิดใช้ครับผม มีอาร์คดำอยู่เจ็ดวันยังไม่เปิดใช้ครับ นี่นะครับ บี เก้าศูนย์ ปืนเยอะเลยนะครับตัวนี้ปืนเยอะมากมีคิดนะครับผมมีคิดถาวรครับ คิดแดงอยู่หกสิบวันยังไม่เปิดใช้นะครับผมนี่ครับคิดแดงหกสิบวันสองเดือน คิดดำเจ็ดวันครับยังไม่เปิดใช้ครับสไนนะครับผมสไนนะครับสไนเขียวนะครับนี่ครับ ส่วนซองนะครับผมมีซอง จี เอส จี อาร์ เอส นะครับสิบห้าวันยังไม่เปิดใช้ครับผมซองควงซองลายไม้ครบหมดนะครับ นี่ครับพกยูซี่ครับส่วนพกนะครับก๊อกพกยูซี่ครบหมดนะครับแฟงเบสเหลืออยู่ห้าวันอันนี้ห้าวัน นี่นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ใช่สายสไนนะครับไม่เน้นสไนครับเน้นสายบู๊ครับผมปืนแบบครบๆครับผมเน้นสายบู๊ครับขายไม่แพงครับตัวนี้ ตัวละครครับ เบเล่หาห้าใบนะครับฉายาน่าจะครบหมดนะครับ นี่ร้อยสามสองเหลืออย่างละสองวัน เบเล่ห้าใบครับ หน้ากาก จี เอส แอล เหลืออยู่สามวันยังไม่เปิดใช้ครับไอเทมครับอันนี้สิบสามวันยี่สิบสองวันสองวันสองวันมาดูฉายาครับ ฉายาครบทุกช่องครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลด้วยนะครับทั้งอีเมลทั้ง step สองไม่ได้ยืนยันครับไปเปลี่ยน pass แล้วก็ยืนยัน step สองเองได้เลยครับผม